อาจารย์เสือร้อยปี อยู่กับตัวอะไรไม่รู้
ไหนล่ำ นี่ใช่ไหมอาจารย์เสือร้อยปี
กูมีเรื่องให้มึงช่วย ไอ้ ต้นตายไปแล้วกูอยากให้มึงชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ช่วยหน่อยได้ไหมอาจารย์ช่วยชุบชีวิตไอ้ต้นขึ้นมาหน่อยได้ไหม
ได้ แล้วคนที่นั่งก้มหัวนั่นใครวะ ลูกศิษย์กูเอง ชื่ออะไรเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสนะครับผมวันนี้มากับสอนอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็
สวัสดีครับ
ผมแล้วก็มีเจ้ากอลัมด้วยนะครับพี่ๆก็วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะสอน
จะไปตามหาอาจารย์เสือร้อยปีนะเพื่อที่จะมาชุบชีวิต ไอ้ต้นนะครับ
ไอ้ต้นนี่คือใคร
ไอ้ต้นก็คือน้องชายล่ำ
อ๋อน้องชายล่ำใช่ไหม ก็ตอนนี้เราได้เดินทางเข้ามานี่ก็คือฝนเนี่ยตกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามหาเลยใช่ไหม
ใช่
ไปทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม
ไป
ไปทุกคน ป่าที่นี่ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับพี่ๆ โอ้โห
อะไร
มาก เอาไปกินไหม
ไม่เอา
ไม่ชอบใช่ไหม
เดินทางกันตั้งแต่ฝนยังตกเนี่ยครับ เจออะไรวะล่ำ
มาไฟ
มะไฟป่าเหรอ
เนื้อสีม่วง
มะไฟเนื้อสีม่วง กับบ้ากระมังมีจริงเหรอ
เนี่ย
ว้าว
หวาน
หวานเหรอไหนลองกินดูดิ
เนี่ยต้นของมัน
โอ้โหเม็ดมหึมาจัด เม็ดใหญ่มากทุกคน ว้าว โอ้โหอลังการมาก เยอะสุดๆ
โอ้โหต้นนี้อีก
กินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะเด็ก
สอน
ฮะ
เม็ดสีม่วงจริงด้วยว่ะ
เออกินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ เยอะมาก
อันนี้สีขาว
ต้นนั้นเม็ดสีขาวเหรอ อร่อยไหมเบ็ดไหนลองชิมดูดิ
เปรี้ยวอมหวาน
ไปอย่ามัวเสียเวลามากเลยว่ะต้องเดินทางอีกไกลเปล่าไม่รู้ ดูสวย
ไปทุกคนเราจะเดิน ทางต่อดีกว่านะครับ ล่ำรอด้วย วันนี้ไอ้ล่ำเนี่ยมีภารกิจที่ต้องตามหาอาจารย์เสือนะครับพี่ๆนี่ก็เป็นต้นทุเรียน ป่าที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะดิบชื้นเลยนะครับผม ฝนเนี่ยตกมาหนักมากเรามาถึงฝนเนี่ยก็ตกหนักเลยนะ
ป่าที่นี่คือป่าลึกของครับ อากาศดีนะอากาศดี ต้องระวังงูนะ
อากาศดีมากในป่าลึกเนี่ยเราต้องระวังงูเขียวนะครับพี่เพราะว่างูเขียวหางไหม้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ต้นหมากเยอะมากพี่ FC
อะไร
มึงได้ยินไหม
เสียงอะไร
เหมือนไอ้แรมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งสอนอุ๊ย
ระวังสัตว์ป่านะระวังสัตว์ป่า ระวังตัวนะเบ็ดมีดมึงอะ
อยู่ในกระเป๋า
เสียงสัตว์ป่าหรือเปล่า
ระวังนะไอ้ล่ำ
ดูเพราะดูป่าที่ป่าที่นี่แม่ง
กูเจอแล้ว
ไอ้ มึงเจออะไร
อาจารย์เสือร้อยปี อยู่กับตัวอะไรไม่รู้
ไหน
นั่นไง
ไหนล่ำ
โอ้โหมะม่วงพันธุ์อะไรวะเนี่ย เบลเลอร์เลยวะเฮ้ย
นู่นไง
ไหน
นั่นน่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
นู่นไงสอนกูเจอละ อยู่บนต้นไม้
มึงเจอกันหมดกูไม่เจออะไรเลย
มึงมาดูใกล้ๆ
นั่นน่ะ
แล้วมึงไปโยนอาจารย์อย่างนี้ทำไมอ่ะ
มึงไม่เห็นไง
ไปเวทลงไปถึงละ มะม่วงลูกเบลเลอร์เลย
เดินดีๆนะเว้ยลื่นจัด ไอ้ลำนี่คือแบบคล่องแคล่วมาก
เฮ้ย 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 ลงมา
อาจารย์เสือร้อยปี ตอนนี้เรามาเจออาจารย์เสือร้อยปีแล้วครับ
เฮ้ย ลงมา เดี๋ยวกูลง มึงด้วยใครวะลงมา มึงจะทำลูกศิษย์กูทำไม
นี่ใช่ไหมอาจารย์เสือร้อยปี โห
เร็วเลย
รู้ไหมทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าอาจารย์เสือร้อยปี
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาจิ๋วแต่แจ๋ว
เร็วเฮ้ยมังคุด
อ๋อ
มังคุด มังคุดมีลูกแล้ว
ล่ำ เจอตัวอาจารย์เสือยัง
เนี่ยกำลังเดินลงมาอยู่
ระวังนะมีใครไม่รู้ยืนอยู่ข้างหน้ามึงอะล่ำ
ผี
ผีเหรอ
อาจารย์เสือร้อยปี กูมีเรื่องให้มึงช่วย ต้นตายไปแล้วกูอยากให้มึงชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ได้ไหม ไม่รู้ มันบอกว่าไม่รู้
เอาไงอ่ะอาจารย์เสือร้อยปีจะ ช่วยหน่อยได้ไหมอาจารย์ช่วยชุบชีวิตไอ้ต้นขึ้นมาหน่อยได้ไหม
ได้ แล้วคนที่นั่งก้มหัวนั่นใครวะ ลูกศิษย์กูเอง ชื่ออะไรเหรอ
ลูกศิษย์อาจารย์เสือร้อยปี
ชื่ออะไร สอนมันไม่มีชื่อ ตั้งชื่อให้มันหน่อยดิ
เอาไงสอน
เบนตั้งชื่อให้หน่อยดิเขาอยากได้ชื่อ เขาอยากได้ชื่อตั้งชื่อให้เขาหน่อยดิ
เราต้องคิดดูก่อนแหละ
มองอีปลาย ได้ไหม
ไอ้ลำตั้งชื่อให้แล้ว
อีปลายเหรอ ชื่ออีปลาย <laughs> ล่ำใช่ป่ะ
เออ
ชื่ออีปลาย
เออ ดูมังคุดดิ
ไหน
น่าเก็บเลย
มันยังไม่สุกนะ
อ๋อยังไม่สุก
มองอีปลาย
ขนุนป่าทุกคน หวานเจี๊ยบ
ยังไม่สุกนะขนุน ดูดิโอ้โห มังคุดพี่
เอ้ยแล้ว ต้น ไอ้ต้นอะไรล่ะล่ำ เราจะเดินทางไปเลยไหมเดินทางไปหาต้นเลยไหมเพราะว่าได้ตัว
ไป
มาตามมาตัวอาจารย์เสือได้ละ
เออเดินทางนี้
ไปมึงพาไปดูได้ว่าไอ้ต้นอยู่ตรงไหน ศพไอ้ต้น
ดูก่อน
โอ้โห
เฮ้ยปู
อาจารย์เสือสั่ง
ปู
ไหนจับมาดิ
มันอยู่ในรู
เอา ไป เราจะเดินทางไป ดูศพไอ้ต้นนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์เสือร้อยปีช่วยชุบชีวิตขึ้นมา เขาวิ่งหนีหรือเปล่าวะ หายลับแล้ว
วิ่งไวมากนะสอน
หายลับแล้วเด็ก
ไปนู่นละ ก็พี่ๆต้องบอกว่าไอ้ล่ำมันไปไวมาก
ป่าสวยนะเบ็ดนะเขียวขจีเลย
ป่าสวยมาก ป่าแบบ เย็นนะไม่ร้อนเลย
มีป่าลึกของแท้นะครับ
ไอ้ล่ำ
ขนุน เนี่ย ขนุนอ่อน ขนุนอ่อนนี่เราเอาไปต้มนะเบ็ดแล้วก็ไปจิ้มกินกับน้ำพริกได้นะ
ใช่อร่อยเลย
ใช่ขนุนนี่ทำเป็นผักได้นะครับทุกคน เอาไงเพื่อนเบ็ด พร้อมลุยไหม
ไป เรารีบเดินตามไปเลยดีกว่า
รอบนี้มึงอย่าทำให้กูผิดหวังนะ
จัดไป
กูมากับมึงทีไรยอดวิวตกทุกที รอบนี้ขอพี่ๆบอกช่วยดูสัก30,000
ไม่
30,000 30,000ยอดดู บอกพี่ๆดิ
นั่นแหละทุกคนครับก็ใครที่เข้ามารับชมเนี่ยก็อยากได้สัก30,000นะสอนบอกนะครับผม
30,000วิวนะ
3,000นะ
ขอ3,000
<laughs> ไป
หยอกหยอกเล่นนะครับทุกคนนะไปกันดีกว่า
ไอ้ล่ามไปไวมากเลยทุกคนไป
มะม่วง
มะม่วงป่านั่นเนี่ย
เหรอลองกินดูได้แบบรสชาติได้ป่าวะ
รสชาติวันนี้มึงยังจะให้กินอีกเหรอ
<laughs> ทำไมวะมันไม่อร่อยรสชาติแบบเนี้ย
บีดแล้วฟองออกขนาดนี้
<laughs> อ๋อ
มึงยังจะให้กูกิน
โอเค
ไป
ไป
งั้นสอนกูเจอให้มึงละ อันนี้ไม่ได้
เอาไงต่อล่ำจะลุยเลยเหรอหรือไง
อาจารย์เสือบอกว่าต้องใช้เวลาเดินอีกไกล
มึงทำอาหารที่กูกินก่อนได้ไหมกูหิว
อาจารย์เสือจะกินอาหารก่อน
ใช่
อาหารหมาหรืออาหารแมว
อาหารคน อาหารคนป่า
มีเอาอะไรมาให้อาจารย์กินบ้างปะวะ
มีไก่
มีไก่ ถ้าไก่ไม่พอก็นั่นน่ะตัวหนึ่งนั่นน่ะ
มันกินไม่ได้
ถ้ามึงจับทันน่ะนะ
ไก่เขา
อาจารย์จะเติมพลังก่อนใช่เปล่า
ใช่
แต่ลูกศิษย์ของอาจารย์กำลังเติมพลังอยู่
ลูกศิษย์อาจารย์นี่หิวมากเลยนะชื่ออะไรนะอีปลายเหรอ
มึงอีไป
อีปะ
อาจารย์เสืออาจารย์ไปเจอมาที่ไหนครับลูกศิษย์คนนี้
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว ลูกศิษย์อาจารย์พูดได้ไหม
มันไม่ชอบพูด
น่าจะหิวจัดนะอาจารย์อีปไล
หาลูกออสดีกว่าวะ
มีไหมพวกปูอะไรพวกนี้มีไหมปูกุ้ง
ไปส่งสวิงลูกออสให้อาจารย์กินกันดีกว่า
น่าจะได้
โอ้โหเดี๋ยวกูก่อไฟรอนะ
ต้องไปด้วยกันล่ำ เราต้องหาให้อาจารย์กิน
แล้วมึงอ่ะตัวสวิงเลยอาจารย์ เดี๋ยวให้ลูกศิษย์อาจารย์ก่อไฟได้ไหมล่ะอาจารย์กับลูกศิษย์รออยู่ที่นี่
ได้ไหมอาจารย์
ได้
ให้ลูกศิษย์อาจารย์ก่อไฟนะ
โอเค
เดี๋ยวพวกเราจะไปหากับข้าว โอเคนะ ไปพร้อมลุยกันดีกว่า
ไป
โอ้ผักหวานป่า
กินได้แล้วพอ
อ่อนเลย
อร่อยไหมล่ำ
ยอดอ่อนเลยทุกคนนะเขาเรียกผักเลียงผักเลียง กินได้หมดเลยนะ เดี๋ยวทำให้อาจารย์กินด้วย
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
เฮ้ยทำไมน้ำมันน้อยลงจังวะ
เฮ้ยกุ้ง
สวิงยีล้ำลูกออสก็มีนะสอน
นั่นแหละลูกออสนั่นแหละที่เราจะเอา
ได้ไหมไม่ได้
ล่ำสวิงอันนี้แบบนี้เลย ได้ปะ
นี่
คืออะไรอ่ะ
ไปไหนหมดแล้ว
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยดูสองตัวเลยใส่ตรงอันนั้นแหละล่ำ
เนี่ย
ใช่ โหลูกออส หรือเขาเรียกกันกระปอมนะพี่นะ
คือกระปอมใช่ไหม
กระปอม
มีกุ้งด้วย
เอาให้ได้เยอะๆเลยล่ำเลย ล่ำลูกพ่อพ่อรักมากเลยล่ำเอ้ย
โอ้ยได้ตัวเบลอเลย
พ่อเหลือแค่มึงคนเดียวแหละลูกเอ้ย
เนี่ยลูกเบลเริ่มเลย
<laughs>
เอ้ยมีกุ้งด้วยนะ
นั่นน่ะตัวใหญ่นะ ได้ปะ กูตกใจ
กูตกใจหมดเลย
มึงมาตั้งแต่ตอนไหน
ตกใจเลย
ตกใจเลย ลูกศิษย์อาจารย์เสือร้อยปีที่
เนี่ยได้เต็มเลย
มาได้ไงวะ
เอามาช่วยสวิงหรือเปล่า โอ้โหของแท้จัด โอ้โห ปาดปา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  ของแท้นะ โอ้โห เฮ้ยผมว่าเขาน่าจะอันนี้นะน่าจะเก่งเรื่อง อันนี้นะเขาถึงมาโชว์เองเลยอ่ะเห็นปะ ถ้าเขาไม่มีความรู้เขาไม่มานะ
ได้ไหมลุง อีปลาย
อีปลายอีปลาย
อีปลายนะ
อีปลายใช่ไหม
ลุงอีปลาย
อีปลายนี่ ภาษาท้องถิ่นเขาแปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะสอน พอจะรู้ไหม
ใครรู้คอมเมนต์บอกกันนะอีปลาย
แต่ว่าลุงอีปลายนะ
โหแป๊บเดียวนะของแท้จัดได้เยอะละ
เนี่ยแต่เอานั่นแหละอยู่
มีอยู่
มีลูกออส จากธรรมชาติ
กูยังเก็บไม่หมดเลย
ของแท้จัด บ่อเดียวนะได้เยอะเลย
นี่ปล่อยไปเลยนะ
ตัวเล็กปล่อยไปเลยล่ำ
ว้าว ได้ไหม
สอน
ได้ปะ
ตัวใหญ่นะสอน
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้เต็มเลยเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นพับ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 เลยอะ
เฮ้ย
ใส่นี้ได้นะ
ใส่จานเลยใส่จานเลย
ลูกศิษย์อาจารย์เสือลวงดูดิ
มันมีปูเปล่า
อ่ะ โอ้หวานเจี๊ยบ
อาจารย์อีปลายอีปลาย
เต็มเลยนะตัวเล็กๆเนี่ยสอง กุ้งตัว
อืม
เยอะเยอะ
ที่เขาเรียกว่าทาบ่องเยอะนะ
ว้าว หวานเจี๊ยบ
ได้อย่างเยอะเลยดู
อย่างเยอะ
ถุงนี้ใช้ไหมสอน
ใช้ดิ
เก็บไว้เนาะ เอาไหนล่ำหาต่อ โอ้โหตัวเบอเริ่มเลย
เจอลูกละกำว่ะหวานมากมันตรงนู้น
ไปดูดิ
ล่ำมาดูที่หวานนะ
เอา
เป็นอย่างนั้นล่ำ ใช่ไหม
นี่คือละกำป่านะ ผมดูจากรูปร่างลักษณะน่าจะ เปรี้ยวนะ
ลองเด็ดมาสักลูกที่สอน
ไม่น่า
ลุงอีปลาย ได้ไหมครับ ลุงอีปลายนะ นี่ทุกคนได้เยอะมาก
กูได้กุ้งเต็มเลย
ไหนล่ำมา
ตอนนี้เลยครับลองชิมให้หน่อยได้ไหมว่ารสชาติเขาเป็นยังไงครับ หวานหรือเปรี้ยว ไม่ใช่เน่า
หนาวแล้ว
มันเน่าแล้วอ๋อ
ไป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 
ตามไปหาใหม่
ไปกินนะ
สมาชิกใหม่นะพี่นะเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้ ลูกศิษย์อาจารย์เสือ100 ปี
ได้ไหมล่ำ
ยังเลย
หนาว
ง่ายพอไปแล้วเลย
แต่เราจะเข้าไปนี้ หนามมันจะได้ชัดด้วยหนามไม่ได้ แต่ถ้าเข้าป่าแล้วมันไม่มีเบ็ดตกปลาครับบางคนเขาใช้หนามเลยนะ
ได้ไหม มา
ตกปลายัดไว้ในเหยื่อแล้วก็
ไอ้ล่ำนี่ต้องบอกว่ามันเก่งมากเลยนะพี่
เยอะมากเลยครับ สวยนะเนื้อสวย
มา
เดี๋ยวให้ผมชิมสักอันหนึ่งก็ได้จ้ะ
หวานไหมสอน
เปรี้ยวดูทรงแล้วเปรี้ยว
ไอ้ลำได้กุ้งเยอะแยะ
เลอ
ใช่ ได้ไหมลำ
ดูแค่เกิน
เนี่ยนะ ตัวเล็กไม่เอา
เอาดิสองตัวนั่นหยิบไปเลยเบะ
เนี่ยนะ
เออ
รู้แล้วนะ
ระวังนะรูปูเปล่า
ไม่รู้
อากาศไม่
ลองชิมดู
โหลูกกรรมเยอะมาก
แป๊บนะ มา เปรี้ยวเปรี้ยว
เป็นไง น้ำไหลไหลตามเลยนะ
ไม่ไหวเปรี้ยว
ได้ไหมล่ำ
แบบนี้ ทำงานหนักๆไม่ตื่นแน่ กำเปรี้ยวน่ะ
มาโอ้โหตัวอย่างใหญ่พี่ เอาจาดไอ้ล่ำเก่งจาด ใช่ไหม
ของแท้
และกรรมเนี่ยเราสามารถไปทำน้ำพริกได้นะ คนก็เลี้ยงเขาทำกันอ่ะ อร่อยมากพี่ มาทุกคนครับเดี๋ยวเราจะ เราก็จะหาเรื่อยๆนะครับผม